แล้ววันนี้เจอกับรถก่อสร้างนะคะ วันนี้จะทำสะพานนี่เลย นี่เริ่มต้นรถมาเลยที่รถแม็คโครนะคะ ตักดินขึ้น รถเทดัมก่อน ไปเลย จนเต็มไปเลยนะ นี่เลย ค่อยๆตักจนเต็มไปเลย นี่พี่ดำพี่ดำรออยู่ เดี๋ยว พี่ดำปีกปีกหลบหน่อยหลบหน่อย ได้เลย เดี๋ยวเราเกี่ยข้างๆรอนะ นี่ ไปเลยบูนนี่ไปเลยไปเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับรถเอาข้างหลังเข้าเพราะเราจะเทนี่ตรงสะพานให้มันเชื่อมสะพานให้ได้นะหนึ่งสองเทไปแล้ว นี่เลยนะพี่รถบดทำหน้าที่ไปต่อเลยนะคะนี่พี่แบ็คโฮก็ทำหน้าที่ต่อเลย ให้เต็มไปเลยโอ้โหทุ่มเทไปก่อนนะบืนบืนโอ้ยมาแล้ว แล้วก็เลี้ยวกลับมาแล้วก็ค่อยๆถอยหลังขึ้นสะพานเทแล้วนะหนึ่งสองตุ่มนี่แล้วเราก็ถอยหลังเทแล้วนะ จะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย ขอลงไป
เทเลย
อืม
เอารถเกรดไปไถก่อน อืม เกลี่ยดินก่อน ใกล้สำเร็จแล้วถนนของเรา สะพานของเราใกล้สำเร็จแล้ว
อืม อืมงานก่อสร้างสะพานนี้
นี่ต่อด้วยรถบดของเราเหยียบให้เป็นทาง เทเลยเทเลยรถดำจะเทเลย
โอ้ยเรายกกระบะไหมเอ้ย
อ๋อไปดูฝั่งนู้นเป็นไงรถจกรถแมคโครของเรา
นี่
อืมรถแมคโครของเราไปเลยรถดำมาเลย
ไปเล ย อุ้ยเราเลี้ยว
อืมรอบสุด
เลี้ยวอุ้ยอุ้ยจะตกไหมจะตกไหม
เทเลยต่อ
อื ม
โอเค ฝากกดซับสไครบ์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ